สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ และคลิปนี้น้ำหนึ่งมาพร้อมกับรถที่การันตีในส่วนของโครงสร้างตัวเครื่องตัวถังกันอีกเช่นเคยค่ะ โครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ไม่มีกับสีคันนี้สีขาวนะคะ เป็น Toyota Revo นะคะ Toyota Hilux Revo Prerunner Smart Cab 2.8G ปี 2016 เกียร์ธรรมดา เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ คิ้วขอบฝากระโปรงเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันได้เป็นกรอบไฟฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ คันนี้สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว คันนี้ไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเยอะเลย บอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมาก ไมล์ไม่ถึงแสนเลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถให้ทุกๆท่านได้รับชมด้านในด้วย มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันก่อนค่ะ คันนี้ได้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานแม็กขอบ 17 นิ้วนะคะ การันตีในส่วนของปีกนกเดิมๆทำไมต้องกระดกเลยล่ะนะปีกนกเดิมๆนะคะ นี่นะคะ ซุ้มล้อ คันนี้มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยาง นะคะแม็กนะคะแม็กขอบ 17 นิ้วนะคะแม็กขอบ 17 นิ้ว เนี่ยค่ะซีรีส์ยาง นี่ค่ะไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะคะ265/65 R17 แม็กขอบ 17 นิ้วนะคะยางปี 2022 นี่อยู่ตรงนี้ ยางปี 2022 ในส่วนของดอกยางนะคะ ก็ ยางลึกๆนะคะ สามารถใช้ได้ยาวๆค่ะ คันนี้นะคะเป็น โตโยต้านะคะ Prerunner เนาะเป็นกระบะยกสูงนะคะ ก็มาพร้อมกับบันไดข้างสีดำกระจกมองข้างนะคะ โครเมียมนะคะกระจกมองข้างโครเมียมตัดกับสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง คันนี้ที่เปิดด้านนอกนะคะเป็นโครเมียมกระจกเดิมรอบคัน กระจกเดิมรอบคันค่ะ คันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วมาดูภายในกันนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยให้ถึง 3 ใบนะคะมีถุงลมนิรภัยให้ถึง 3 ใบ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะพวงมาลัย power multi function คันนี้มีพวงมาลัยที่มี multi function ที่พวงมาลัยซ้ายขวาเลยนะคะ ก็ในเรื่องของความปลอดภัยเนาะก็คือปรับโทรเข้าโทรออกปรับเสียงนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ หรือว่าปรับฟังก์ชันที่พวงมาลัยได้นะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง4ก้าน มาดูด้านข้างประตูกันบ้างนะคะคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้า กระจกพับปรับไฟฟ้าด้วยนะคะเนี่ยค่ะพับแล้วก็ปรับไฟฟ้านะคะ ปรับหมุนในกระจกมองข้างไฟฟ้า แล้วก็กระจกด้านข้างก็ไฟฟ้าคันนี้เป็น ที่เปิดด้านในก็เป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตเปิดในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าให้ทุกๆท่านได้รับชมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถด้วยดีกว่า หากุญแจก่อน คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทอ่ะมาดูข้อมูลรถกันก่อนละกัน Toyota Hilux Revo 2.8G นะคะ คันนี้นะคะมีการปรับราคาลงอยู่ที่ 499,000 บาท ปี 2016 ไมล์อยู่ที่ 95,000 เดี๋ยวมาสตาร์ทรถดูตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษในเดือนกรกฎานะคะ ใครที่สนใจคันนี้สามารถติดต่อน้ำหนึ่งได้นะคะ คันนี้ราคาตั้งขาย 499,000 บาท เดี๋ยวหนึ่งขออนุญาตขึ้นนะคะ เพราะว่ารถปีใหม่ๆ ต้องเหยียบคลัตช์เนาะ อ่ะก่อนสตาร์ทนะคะ เดี๋ยวนี้ กันรถพุ่งนะคะ กันรถพุ่งก็อ่ะนี่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ดูเลขปัด หน้าไมล์เลขปัดหน้าไมล์วะดูมาตรวัดนะคะ หน้าปัดนะตรงนี้นะคะ ก็คือเลขไมล์อยู่ที่ 95,000นะ95,000ก็ดูสบายตานะคะ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะคะ เป็นแบบทัชสกรีน แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวน้ำหนึ่งลองเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลัง นี่นะคะ มีกล้องด้านหลังด้วย และคันนี้มีระบบนำทาง Navigator ด้วยนะ มีระบบนำทาง Navigator ด้วยนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งให้ SD card นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมี USB AUX นะคะ Power Outlet อยู่ตรงนี้นะคะ มีสองฝั่ง ฝั่งนี้ด้วยนะคะ นี่ และตรงนี้ก็เป็นที่ปรับโหมดนะคะ ปรับโหมดเป็น Eco Power นะคันนี้ราคาตั้งขายนะคะ ราคาตั้งขาย 499,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,700 อันนี้เป็นราคารถนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,700 นะคะโตโยต้าคันนี้นะคะ เป็นรถแบรนด์หลักเนาะ ก็สามารถจัดยอดได้เต็ม ใครสนใจที่จะออกฟรีดาวน์ก็สามารถออกฟรีดาวน์ได้ ออกรถ0 บาทก็ได้นะคะ ฟรีดาวน์กับรถ0 บาทต่างกันนะคะ ฟรีดาวน์ก็คือว่ารถคันนี้ฟรีดาวน์แต่ว่าค่าประกันนะคะ ค่าประกันค่าต่างๆเนี่ยก็คือแยกจ่าย แต่ว่าคันนี้ฟรีดาวน์แต่ว่าหรือถ้าใครอยากออกรถ0 บาทก็สามารถรวมในยอดจัดได้ คันนี้สามารถรวมในยอดจัดได้นะคะ ให้ดูในส่วนของเนี่ยค่ะ ตะเข็บเดิมจากโรงงาน เดิมๆ อันนี้สีขาวอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะนี่ ตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งเปิดตรงนี้ให้ดูนี่นะคะ ตรงนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังกระเป๋าจิงโจ้หรือกระเป๋าใส่เอกสารนะคะ อยู่ทั้งสองเบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยสมบูรณ์ มีแผ่นยางรองอันนี้คือเท้า เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นฝุ่นเนาะบางทีเราเหยียบเดี๋ยวตรงนี้น้ำหนึ่งทำความสะอาดให้ก่อนที่จะปล่อยรถถึงมือลูกค้าเราปรับสภาพ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะคะ ไฟตรงไหนไม่ติดเราดูแลให้ไม่ต้องกังวลก่อนที่จะถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งมียางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราใส่ให้ครบหมดนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีพรบภาษี และน้ำหนึ่งจะฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ด้วย ใครดูคลิปน้ำหนึ่งนะคะ บอกมาว่าอยากสนใจคันนี้ป้ายทะเบียนนี้นะคะ ดูคลิปน้ำหนึ่งมาน้ำหนึ่งเติมน้ำมันให้เต็มถังฟรีด้วยนะคะอ่ะมาดูด้านหลัง นี่นะคะ นะคะปีกนกเดิมนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอกเลยว่าคันนี้สวยมาก เข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์โทรมาหาน้ำหนึ่งเลยนะคะ โทรเข้ามา 0961984963 บอกว่าพี่อยากดูคันนี้นะคะ ทะเบียนนี้นะคะ รถคันนี้ราคาตั้งขาย 499,000 บาท ราคาเริ่มต้นนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ 7,000 7,900 ประมาณนี้อ่ะเมื่อกี้ 7,800 ในนี้ 7,900 นะประมาณนี้บวกลบนิดหน่อยค่ะนะคะ บวกลบนิดหน่อยนะคะ ก็อันนี้คือเป็นการผ่อนเริ่มต้นเพราะว่าตอนนี้เดือนกรกฎามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ กับดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 อันนี้คือผ่อน 4 ปี 2.79 ผ่อน 5 ปี และ 2.99 ผ่อน 6 ปี ไอ้ที่ 1 น้ำหนึ่งบอกว่าผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,900 อันนี้ก็คือดอกเบี้ย 2.99 ผ่อน 7 ปี 84 งวดผ่อนยาวๆนะคะ คันนี้ก็สามารถจัด ฟรีดาวน์ได้แล้วก็ออกรถ0 บาทได้นะคะ ฟรีดาวน์นั่นหมายถึงว่า ก็แยกเนาะคือมันออกฟรีดาวน์ค่ะ แต่ว่าประกันจ่ายแยกต่างหากนะคะ หรือจะเอาประกันรวมในยอดจัดก็สามารถทำได้ก็กลายเป็นออกรถ0 บาทนะคะ หลายๆท่านจะงงตรงว่าฟรีดาวน์ก็คือไม่ต้องออกเงินสักบาทฟรีดาวน์ก็คือฟรีดาวน์นะคะ ในส่วนประกันจ่ายแยก หรือจะออกรถ0 บาทนั่นหมายถึงว่าเอาค่ายอดจัดต่างๆ รวมในยอดคันนี้สามารถจัดยอดได้เกิน จัดได้ล้นๆเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์รับรถกลับทันที ใครอยากรู้ว่าเครดิตเป็นยังไงก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้ฟรีค่ะว่าทำอาชีพนี้นะคะอ่ะมาดูกันต่อกันดีกว่า ด้านหลังนะคะเป็นอ่ะก็มีแม็กไลเนอร์ให้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ที่เปิดด้านหลังเป็นโครเมียมด้วยนะคะอ่ะนี่ นะคะมีโลโก้ นะคะแล้วก็มีในส่วนของกันชนด้านท้าย อ่ะส่องมียางอะไหล่ให้ครบ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมาใส่ให้นะคะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง มาดูฝั่งนี้กัน อยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติม add ไลน์โทรมาหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ โทรมาหาน้ำหนึ่งได้เลยดิกระจกเดิม เอามาดูฝั่งนี้กันบ้าง เปิดให้ดูเลยนะคะ ตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะคันนี้ไม่มีชนหนักการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 หรือว่า add ไลน์โทรมาหาน้ำหนึ่งก่อนได้เลยนะคะนี่น้ำหนึ่งให้ดู เพราะว่าถ้าตรงนี้โดนชนมามันก็จะมี รอยโป๊เนาะคือบางทีอ่ะมันอาจจะมีร่องรอยบ้างแหละ เพราะว่ามันเป็นรถมือสองเป็นเสน่ห์ของรถมือสองนะคะ ก็แต่เราการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเสาอากาศ เสารับสัญญาณนี่ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ manual อันนี้ก็คือเอกสารนะคะ ไมล์น้อยมากเนาะไมล์อยู่ที่ 95,000 ปี 2016 นะคะเนี่ย มาดูข้อมูลรถดีกว่า ข้อมูลรถเป็นลำดับที่ 1 แน่นอน อ่ะใครสนใจโทรมาปรึกษาได้เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะบอกให้ <laughs> นะคะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายย้ำอีกหนึ่งที 499,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,900 นะคะ ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะคะ เอามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่า มาดูห้องเครื่องกันบ้าง อันนี้น้ำหนึ่งให้ดูด้านหน้า มาดูห้องเครื่องด้านหน้า ใครสนใจย้ำอีกหนึ่งทีนะคะ โทรมาได้ที่ 095 เอาใหม่ 0961984963 นะคันนี้การันตีตัวเครื่องเดิม อันนี้สตาร์ทรถอยู่นะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยอะ ไม่มีน้ำมันกระเด็นกระดอนนะคะ เข้ามาดูได้ ซีลมะพร้าวนะคะ อ่ะนี่ เดิม ด้านข้าง ฝากระโปรง อันนี้อาจจะมีเก็บรายละเอียดฝากระโปรงมานะคะ เพราะว่ามีรอยครูดรอยไขนะ เก็บรายละเอียดมาฝากระโปรงนะคะ แต่ว่าการันตีโครงสร้างนะคะ ด้านหน้าเนี่ยค่ะ รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆไม่ได้ชนหนักถึงคันด้านหน้า อาจจะมีเก็บสี แต่ว่าอันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งให้ดู ให้ดูด้านหน้าก่อน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆ อันนี้มีรอยไข แสดงว่าคันนี้นะคะ มีการเก็บ แต่ว่าฝากระโปรงเดิมนะคะ มีเป็นฝากระโปรงเดิม แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพสวย ซีลซิลิโคน ซีลซิลิโคน นี่ อาจจะมีถอดทำสีเล็กน้อยนะคะ คันนี้นะคะ เข้ามาดูได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขาย 499,000 บาทนะคะ เรามีโปรโมชั่นลดให้นะคะ ในเดือนกรกฎานะคะ มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 ผ่อน 4 ปี 2.79 ผ่อน 5 ปี แล้วก็ 2.99 นะคะ ผ่อน 6 ปี 7 ปี ถ้าอยากผ่อนยาวๆนะคะ 84 งวด 7 ปี คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,900 นะคะ บวกลบนิดหน่อยนะคะ คันนี้นะคะ ฟรีพรบภาษี ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปี มาออกกับน้ำหนึ่งนะคะ บอกว่าดูคลิปนี้น้ำหนึ่งฟรีน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะคะ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลย 0961984963 พนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ เพียงแค่มีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เงินเดือนโอนเข้าบัญชีนะคะ ก็ขอ statement ย้อนหลัง 6 เดือน สลิปเงินเดือนล่าสุดหรือว่าย้อนหลัง 3 เดือน หรือว่าใบรับรองเงินเดือนอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าถ้าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะสัญญาเช่าที่เช่าแผงนะคะ แล้วก็มีบิลซื้อของนะคะ แล้วก็หน้าร้าน แต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นๆก็สามารถปรึกษาได้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็สามารถออกได้นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ